ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่ามะลิ แม้จะเป็นผู้ชายแต่เขากลับใช้ชื่อนี้เพราะแม่ตั้งให้บอกว่า อยากให้เขาอ่อนโยนเหมือนดอกไม้แต่โลกภายนอกไม่ได้อ่อนโยนกับเขาเลย มะลิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทำงานอยู่ร้านขายของชำรายวันรายได้พอแค่ประทังชีวิตเขามักพูดกับตัวเองว่า ภาพเงาดำสีสที่แสดงว่ากำลังพูดคุย ฉันคงเกิดมาได้แค่นี้แหละ คนอย่างฉันไม่มีทางเปลี่ยนอะไรได้หรอก ทุกเช้าเขาตื่นด้วยความเหนื่อยล้าและทุกคืนหลับไปพร้อมกับความรู้สึกว่าชีวิตมันซ้ำซาก จนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปรับของที่ตลาดเช้าแล้ว ได้เจอกับลุงคนหนึ่งที่ยืนขายหนังสือมือสอง ลุงคนนั้นยิ้มและพูดว่าภาพเงาดำสีที่แสดงว่ากำลังพูดคุย เธอรู้ไหม ชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะเราเปลี่ยนโลกหรอกมันเปลี่ยนเพราะเราเปลี่ยนมุมมองต่อโลกต่างหาก ประโยคนั้นเหมือนตีแสกหน้ามะลิคืนนั้น เขานั่งนิ่งๆ อยู่หน้าบ้านหยิบกระดาษเก่าๆ มาเขียนคำพูดนั้นไว้แล้วเริ่มคิด ถ้าความคิดคือจุดเริ่มต้นแล้ว ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ทุกวัน เขาเริ่มสังเกตความคิดตัวเองในแต่ละวันจดไว้ในสมุด จากคำว่า ฉันทำไม่ได้ เขาค่อยๆ เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังพยายามอยู่ จาก ฉันไม่เก่งอะไรเลย เขาเปลี่ยนเป็น วันนี้ฉันเรียนรู้เรื่องใหม่ได้อีกหนึ่งอย่าง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มะลิเริ่มสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ฟรี จากมือถือเก่าๆ เริ่มตื่นเช้าเพื่ออ่านหนังสือวันละหน้า เริ่มช่วยงานในร้านด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น สาม เดือนผ่านไปเขากลายเป็นคนใหม่ โดยไม่รู้ตัว มีลูกค้าที่ชอบเข้ามาคุยกับเขา เพราะเขายิ้มเก่งขึ้น คิดบวกขึ้น เขาเริ่มทำเพจเล็กๆ แบ่งปันบทเรียนชีวิตของตัวเอง มีคนติดตามหลักพันในเวลาไม่ถึงเดือนวันหนึ่งลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วบอกเขาว่า ภาพเงาดำสีที่แสดงว่ากำลังพูดคุย ผมเห็นคุณในเพจนั่นแหละผมมีร้านกาแฟกำลังจะเปิดใหม่ สนใจมาเป็นผู้จัดการร้านไหม มะลินิ่งแล้วน้ำตาก็ไหลวันนี้เขาไม่ได้อยู่ที่ร้านของชำแล้ว แต่เขาอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ ที่บริหาร โดยชายคนหนึ่ง ซึ่งเคยคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย เขายังคงใช้ชื่อเพจว่ามะลิคิดได้ เพราะเขาเชื่อว่าเมื่อความคิดเปลี่ยนทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน และบางทีสิ่งที่เราต้องทำอาจไม่ใช่เปลี่ยนชีวิตในพริบตาแต่แค่เริ่มต้นคิดให้ต่างจากเมื่อวาน คติสอนใจปิดท้าย ชีวิตไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเร็วแค่คุณเริ่มเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนทาง